เชื่อไหมครับว่ารถยนต์คันนี้ปี 2018 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 61,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ กับคันนี้เลย Toyota Yaris นะครับ เครื่องยนต์ 1.2 ตัว E ปี 2018 มาในราคา 299,000 บาท แล้วก็จัดราคาพิเศษให้ FC แล้วนะครับ ยอดผ่อนเพียงแค่ 5,000 กับอีก 100 บาทตลอดอายุสัญญา พี่ๆ คนไหนสนใจนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาพี่มาดูรอบๆกันก่อนนะครับ รถยนต์คันนี้ไฟด้านหน้าของเขายังใสๆแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมจอดในร่มโดยตลอดนะครับ สีขาวสวยๆแบบนี้นะครับ ไม่มีเหลืองนะ พี่ๆได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ ส่วนล้อของเขานะครับมาพร้อมกับล้อขอบ 15 นะครับ ล้อแม็กลายเดิมจากโรงงานของเขาเองนะครับ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยเครื่องยนต์เพียงแค่ 1.2 ลิตรเท่านั้นนะครับ พี่ๆคนไหนนะครับอยากได้นะครับ รถยนต์คันนี้เป็นรถอีโคคาร์ซึ่งเขาประหยัดน้ำมันมากๆอยู่แล้วนะครับ ด้วยความที่เป็นโตโยต้าอะไหล่ของเขานะครับหาง่ายมากๆ แล้วก็ราคาค่อนข้างดีเลยนะครับ ส่วนไฟท้ายของเขานะครับพี่ก็เป็นหลอด LED มาดวงสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยที่เป็นเซ็นเซอร์กับระยะถอยหลังให้ด้วยกัน 2 ตัวนะครับ จัดมาให้พี่ๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่ไปดูภายในห้องโดยสารกันก่อนนะครับ เลขไมล์เพียงแค่ 60,000 โล ภายในห้องโดยสารนี้จะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับภายในห้องโดยสารนะครับเบาะของเขานะครับจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้นะครับไม่มีรอยขาดเบาะยังแน่นๆนะครับพี่รถปี 18 ไมล์60,000 โลนะครับพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับพี่แล้วก็มีระบบแอร์แบ็กให้ด้วย 7 ตำแหน่งนะครับมีมาให้แล้วนะครับความปลอดภัยต่างๆ จัดมาให้พี่แบบเต็มๆเลยรถยนต์คันนี้นะครับเครื่องเสียงของเขานะครับก็รองรับบลูทูธแล้วนะครับพี่แอร์ปรับออโต้เกียร์อัตโนมัติ ส่วนข้างหลังตรงนี้นะครับผมขออนุญาตนะ ขึ้นนั่งให้พี่ๆดูแล้วกันนะครับว่าผมสูง 175 แบบนี้กับรถอีโคคาร์ขนาดเครื่องยนต์ 1.2 ฝั่งโตโยต้าจะนั่งเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผมต้องบอกว่าการนั่งนะครับพี่ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ 1.2 นะครับ ก็นั่งได้สะดวกสบายมากๆนะครับ ไม่มีความรู้สึกอึดอัดเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบในรถตระกูล segment เดียวกัน ถือว่า Toyota Yaris คันนี้นะครับนั่งได้ดีนั่งได้กว้างขวางมากนะครับ ภายในห้องโดยสารของเขานะครับดีไซน์มาแบบคุมโทนสีดำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะของเขาเองนะครับพี่ก็ใช้สีดำแบบเข้มๆแบบนี้นะครับฝ้าเพดานของเขาก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้เลยที่เขาใช้ในการดีไซน์นะครับรถยาริสคันนี้สไตล์ 5 ประตูนะครับพี่ๆคนไหนนะครับสนใจรถยนต์คันนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาทดลองขับที่ร้านเราได้นะครับร้านของเราอยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี ติดกับถนนเส้น 346 ใกล้กับขนส่งเมืองปทุมธานีนะครับผมต้องบอกว่ารถยนต์คันนี้น่าใช้แล้วก็เลขไมล์เพียงแค่ 61,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเลขไมล์น้อยมากๆกับรถปี 2018 นี้ จากราคานี้เลย 299,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 กับอีก 100 บาท ผ่อนได้สูงสุด 84 งวดนะครับ สนใจยังไงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หรือไม่แบบนี้นะครับ มาหาน้องเสียงของผมได้เลยทุกช่องทางนะครับ